จากที่ถามมานี่นะ อ่ะ พวกมันมาด่าลูกกู ฮะกูก็เลยด่าลูกมันกลับให้มันเจ็บคือจังมัน เฮ็ดให้กูเจ็บที่มาด่าลูกกูแบบนั้นแบบนี้ นั่นคือความหมายของกูที่ด่าลูกมันคืนเข้าใจยัง ขอให้ลูกมึงตาเขปัญญาอ่อนคือความหมายของกูนั่นเหรอที่ด่าเด็ก นะที่ด่าเด็กนี่ความหมายของกูที่ด่าเด็กนี่ กูด่ามันคืนกูด่าลูกมันคืนเข้าใจบ่มันด่ากูก่อนมันด่าลูกกูก่อนเข้าใจบ่ พวกมึงเข้าใจบ่วันนี้ฮะ บ่แม่นว่ามานั่งไลฟ์สด ด่า เออแซงให้ลูกโอ้ยให้ลูกมึงตาย มันบ่แม่นเข้าใจยัง นะถามไม่อีกบ่ถามไม่อีกบ่ ดูอะไรจังไหน ฮะถ้าบ่มาล่วงเกินกูน่ะบ่ กู จะบ่ด่าเด็กเด็ดขาดนะ จัง เอฟ ซี จังสิ กูก็เข้าใจนะ กูเป็นคนสันดานบ่ดีก็จริงแต่กูบ่ด่าไผก่อน นะกูบ่ด่าไผก่อนเด็ดขาด กูไม่ด่าใครก่อนกูไม่ด่าใครก่อน นะแล้วกูก็ไม่ด่าเด็กด้วยกูเป็นผู้ใหญ่ รู้จักแยกแยะ รู้จัก ว่าอันไหนนี่เด็กอันนี้ผู้ใหญ่นะ กูรู้ นะกูแยกแยะ ฮะ อันนี้เด็กมันเป็นผ้าขาว อีกคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะ มันมาด่า มันก็มีลูกผู้หญิงเหมือนกัน กูขอภาวนาให้เหมือนให้มันโดนลูกมันเหมือนลูกกูเป็นเหมือนลูกกู นะ มึงให้ลูกกูตายกูก็ขอภาวนาให้ลูกมึงตาย นี่คือความหมายของกูที่กูพูดที่กู นะที่กูออกมาหยาบคายเข้าใจยังฮะ ไรว่ายังก่อน อยู่ๆบ่มีผู้ใดเข้ามาด่า กู แต่มันมีนะคนที่อยู่ๆจะเข้ามาด่านะนะ มันมี เหมือนกูเนี่ยอยู่ๆกูจะไปให้ให้กูไปด่าเด็กกันนะ กูไม่ได้ปัญญาอ่อนนะ อ่ะกูไม่ได้ปัญญาอ่อนนะสมองกูยังมี นะ เนี่ยยังสมองของด็อกกี้นะ ไม่เคยมาด่าคน นะ บางครั้งมันออกมาสอยกับกูเข้าใจไหม มันกลัวกูลืมบทเข้าใจไหมมันกลัวกูลืมบท มันไม่ถูกต้อง มันเลยต้องมาคอยมาส่งบทเข้าใจไหม มันคอยมาส่ง ส่งบทให้กู มาสอยให้กู เข้าใจยัง มันมีมาแต่ไส ฮะมันมีมาแต่ไสมาใส่ไฟ ฮะ พวกกูน่ะมันมาค่อยสุมไฟใส่กู เข้าใจยังมันค่อยใส่ฟืนให้กูให้กูได้คืน ดอกกี้มันบ่เคยไปว่าไผก่อนมันบ่เคยไปว่าไผบ่ทำให้ตระกูลมันเสียหายนะบ่เคยเฮ็ดให้ตระกูลเสื่อมเสียเลยนะ บ่ทำให้ญาติพี่น้องต้องอับอายเลยนะ มันมีแต่ส่งบทให้กูออกมาเข้าใจยัง ครอบครัวกูไปทำอะไรให้มึงไปทำอะไรให้มึง อย่ามาก้าวก่าย มึงรู้เหรอว่า เอฟ ซี มีแต่มีเป็นหมื่นเป็นแสน กูเป็นนักแสดงกูรู้กูเป็นนักแสดง นะผัวกูเป็นผู้กำกับ กูยอมรับนะ ว่ากูด่ากาดกูยอมรับอันนี้ยอมรับ ด่ากาดเพราะอะไร เพราะอะไรด่ากูด่าลูกกูด่าครอบครัวกู เอารูปมังคี เอารูปแม่กู ด่าแม่กู อันนี้มันมีที่ไหนแบบนี้ และแม่กูเกี่ยวอะไรด้วย แล้วคนของใจของผัวกูล่ะเกี่ยวอะไรด้วย ถึงเอาไปด่า เขาเป็นคนบริสุทธิ์ แมงสดิ้งน่ะอายุตั้งหกสิบกว่าแล้วไปด่าเขาทำไม ฮะ ไปตั้งสโมสรโอ้โหเยอะแยะเลยสโมสร ตั้งสโมสรเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำไม กูจะถามคืนมั่งตอบกูได้ไหมกูจะถามคืนมั่งเนี่ย กูมีสิทธิ์ปกป้องสวนสัตว์ของกู ที่กูด่าเพราะอะไรมาดูถูกสวนสัตว์กู ที่กูด่านี่นะที่กูด่ากลับเนี่ยเพราะ มาดูถูกสวนสัตว์กู หาว่ากูเป็นต่างดาว ไม่มีที่ซุกหัวนอน เล่ร่อนไปเล่ร่อนมา มีสุสานก็ไม่ได้นอนในหลุมสุสาน สุสานมันร้อน อยู่ไม่ได้ อันนี้คืออะไร ฮะอันนี้คืออะไร คืออะไร ฮะ ไหนจะบอกว่าเล่ร่อนไปหายืมเงินคนนั้นคนนี้ อ้าวก็เงินไม่มีเงินไม่พอกูก็ต้องยืม
โอ้ เราไม่ใช่คนรวยเนาะ หาบ่ทันเราก็ไปหยิบยืมแหล้ว แม่นบ่ซั้น หาบ่ทันเราก็ไปหยิบยืม
ด็อกกี้มีหยังบ่ มีทรัพย์สินไปยืมไปกู้ก็มันเป็นทรัพย์สินของพวกกู เพราะเป็นที่ ตบทรัพย์มาเข้าใจยัง อย่ามาถูกดูถูกกันให้มากนัก ไม่แต่ดูถูกกูนะไม่แต่ว่าเขาบ่มีสิกอกหมอกอกปาก ก็เห็นบ่ขนาดว่ากูกินหยังกูก็กินข้าวอยู่เด้กูไม่ได้กินขี้ และอันนี้เนี่ยนะอันอยู่ๆก็เข้ามาด่านี่ ฮะอันนี้แม่นเลยนี่อยู่ๆก็เข้ามาด่า นะ เนี่ยทั้งๆที่ว่าบ่ฮู้จักหน้าตาบ่ฮู้จักหยังเลย คนที่กูด่ากัน มันมาด่ากูเข้าใจไหมเข้าใจไหม มันมาด่าดูถูกกู
โอ้ โดนใส่ร้ายป้ายสีพี่น้อง จั่งซี้ล่ะโดนใส่ร้ายป้ายสี เนาะครับ เออ
นะ แล้วก็บอกว่าเป็นหยังคือลบบทละครออก ก็เพราะหยังบทละครมันบ่เหมาะสมมันบ่ดีต่อโซเชียลมันมีคำหยาบ มันบ่ดี ก็ลบออกลบทิ้ง ผู้ใหญ่เตือนกูมาว่า อันไหนมันบ่สมควร ก็ลบออก อันไหนมันบ่ดีอันไหนมันคำหยาบก็ลบออก กูก็เฮ็ดมาทุกอย่างแล้วจุดประสงค์มีอยู่ทุกมือนี่คือกูเพื่อลูก นะ หยุดกันได้แล้วหยุดกันได้แล้วผ่านมาตั้งสี่ห้าปีแล้ว อยากให้กูพูดเพราะๆบ่ เตือนสโมสรพวกมึงนำ ฮะ เตือนสโมสรพวกมึงมั่ง ก็อีกอย่างหนึ่งนะเรื่องรถคือกันรถกับรถกู กูบ่มีกูก็เอาไปจำเข้าใจบ่ เรื่องนี้อย่ามาเสือก เรื่องเลี้ยงลูกบ่ดีคือกัน โอเคเลี้ยงบ่ดี นะอันนี้ยอมรับเพราะเห็นหยังกูกับผัวกูสั่งละครอยู่กูก็ต้องเอามือถือให้ลูกกูเล่นเพื่อบ่ให้มันมากวน นะ มันก็เป็นความผิดของพวกกูนี่ละ นะแต่ทุกมือนี่กูบอกไว้เลยลูกกูน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว บอกขี้บอกเหี่ยวได้เบิดแล้ว นะ กูซื้อโน่นนี่นั่นให้ลูกกูร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ อั่น เรื่องของเล่นนี่ซื้อให้เพิ่นตลอดครับ ถือว่าเสริมพัฒนาการ
แม่น นะคุณหมอบอกนะพวกกูปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเออพัฒนาการน้องดีขึ้นเลยนะ น้องโอเคแล้วปัจจุบันนี้นะ น้องอยู่กับคนอื่นได้ เข้าใจยัง ฮะ อย่าให้พูดเยอะกว่านี้ นะ โอเคนะ แค่นี้แหละ นะ เรื่องจำรถ กูไม่มีเงินกูก็ไปจำ ทำไมอะ
เออ บ่เป็นหยังดอก บ่ทำไมดอก เออ ยอม ยอมรับพร้อมเดะ เออ ลูก อืม ลูกสติบ่ดี ยอม ยอมรับ ยอมรับอีกต่างหากว่าเอารถไปจำว่าซั้นว่า <laughs> โอ๊ย ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า มาส่ำนี้ล่ะ <laughs> อันนี้สุดจุดปุดแล้วเด้อ กับอันนั้น อันคลิปเมื่อกี้จ้า เออ บทนี้คือบทต่อกัน <laughs> ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า